HIFU High Intensity Focus Ultrasound ถูกยกให้เป็น Non-Surgical Facelift ที่ดีที่สุดในปัจจุบัน เพราะใช้คลื่นเสียงอัลตราซาวด์ความเข้มสูงแบบโฟกัส ส่งพลังงานไปยังชั้นผิวที่ศัลยแพทย์ใช้ในการดึงหน้า ทำให้เกิดการยกกระชับที่ชัดเจน โดยไม่ต้องพักฟื้น เทคโนโลยีนี้สร้างทั้งความเชื่อมั่นทางการแพทย์ และรายได้ที่มั่นคงให้กับคลินิก HIFU ใช้หลักการส่งพลังงานอัลตราซาวด์เพื่อกระตุ้นการตอบสนองของผิวหนังอย่างเฉพาะเจาะจง Target SMAS โฟกัสพลังงานลงลึกถึงชั้น SMAS Superficial Musculo-Aponeurotic System ซึ่งเป็นชั้นเดียวกับที่ศัลยแพทย์ใช้ดึงหน้า Thermal Coagulation พลังงานจะเปลี่ยนเป็นความร้อนที่อุณหภูมิ 60-70 องศาเซลเซียส ทำให้เกิดการหดตัวของเนื้อเยื่อในชั้น SMAS ทันที Neocollagenesis กระบวนการนี้จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินใหม่ ในระยะยาว การยกกระชับจะชัดเจนขึ้นใน 2-3 เดือน และผลลัพธ์อยู่ได้นาน 12-18 เดือน Facelift ยกกระชับผิว กรอบหน้า และลำคอที่หย่อนคล้อย Contouring ลดแก้มและเหนียง Double Chin Reduction Eye Lift ยกคิ้ว และกระชับเปลือกตา Protocols แนะนำทำหนึ่งครั้งต่อปี ประมาณ 300 ถึง 600 ช็อต HIFU SMAS 4.5 มิลลิเมตรบวก Dermis ผลลัพธ์ Lifting บวก Tightening ไม่มีdowntime อยู่นาน 12-18 เดือน ค่าบริการแต่ละครั้งสูง 25,000 ถึง 60,000 บาท Monopolar RF Dermis บวก Fat ผลลัพธ์ Tightening บวก Fat Reduction ไม่มีdowntime อยู่นาน 12-18 เดือน ค่าบริการแต่ละครั้งสูง Thread Lift ร้อยไหม SMAS Mechanical Lift ผลลัพธ์ยกชัดเจนทันที downtime 3-7 วัน อยู่นาน 12-18 เดือน ค่าบริการแต่ละครั้งสูง ต้นทุนเครื่อง 1.2 ถึง 2.5 ล้านบาท คืนทุนเร็วใน 8-12 เดือน จุดขายเป็น Gold Standard ที่ลูกค้าทั่วไปรู้จักและถามหา เหมาะกับการดึงดูดลูกค้ากลุ่ม Anti-Aging ที่ต้องการผลลัพธ์คล้ายการผ่าตัดโดยไม่มีdowntime HIFU คือ Gold Standard สำหรับการยกกระชับผิวแบบไม่ต้องผ่าตัด ด้วยความปลอดภัยสูง ผลลัพธ์ที่ชัดเจนยาวนาน และไม่มีdowntime สำหรับเจ้าของคลินิก การลงทุนใน HIFU คือการครอบครองเครื่องมือหลักที่จำเป็นที่สุดในการดึงดูดลูกค้ากลุ่ม Facelift และสร้างรายได้ที่มั่นคงในกลุ่มบริการ Anti-Aging